หน้าสดมาก
วันนี้เราจะมาทำ personal
personal color
ฉันว่ามันเปิดคลิปมัน energy มันไม่เอา boost ใหม่เอาหนึ่งสองสาม
เอามา สวัสดีค่ะ
เอ๊สวัสดีอีกแล้ว
Gen Boomer
เออ
เราหน้าสดกันมากเพราะว่าเราจะมาทำ personal color
ใช
อื่ ม
ช่วงหลังมาเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะหรือว่าผิวเราเปลี่ยนหรือเปล่าอาจจะต้องลองเช็คชิคแช็กกันหน่อยว่า
เออ ไม่แต่จริงๆ personal color อ่ะมันไม่ใช่แค่ว่ามาเช็คว่าเราอะเหมาะกับ cool หรือ warm หรือเราเป็นอะไรแต่
อืม
เราเขาก็จะมีtrick เล็กๆน้อยๆสำหรับการแต่งหน้า daily look หรือว่าแบบการเลือกเครื่องสำอาง
สีผมต่าง
การเลือกเออแบบสีผมการเลือกเครื่องประดับทุกอย่างมันแบบเป็นแบบ
ๆอืม
องค์รวมใน daily ทั้งหมด
แต่ว่าฉันว่าหลักๆเลยคือหน้าเรา
หลักๆเลยคือ
คือหน้าเราต้องสวยเหรอหรือว่าอะไร
พื้นฐานรูปร่างและหน้าตา
พื้นฐานรูปร่างหน้าตามา
ท่วงท่าและ body
เออ อะไรอย่างงี้เออ
เออมันเป็นการเสริมสร้างบุคลิกภ
ใช
มัน
าพ
่
เป็นไกด์ที่ทำให้เราอ่ะเลือกอะไรต่างๆที่จะมาแบบประดับบนตัวเราอ่ะได้ง่าย่ขึ้น
อืม ใช
เราทั้ง 3 คนมี personal color แบบไหน จะเป็น Spring Summer Autumn Winter Cool Tone หรือ Warm Tone หรือ
หรืออาจจะเป็น dog cat lion
Rainbow อาจจะเป็นเทาโทน
จะเป็นลอยโทน
รออยากให้พวกแกสองคนทายว่าตัวเองเป็นอะไร
ไม่ต้องฤดูนะ
ก่อนที่จะทำแล้วกันเออ
ยังไม่ต้องฤดูเอาแค
อ่าฮะ
่
เอาแค่
โทน
cool warm natural ไหม
เออ เออ ใช่ cool warm neutral
หรือตัด natural ออกเอาแค่ cool กับ warm
ไม่เอา cool warm neutral เลยสาม
อ่าโอเค
อ่าสามสามอ่าสามอ่าเริ่มจากใครดี
เริ่มไปสูบหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
สองสาม หนึ่งสองสามเฮ้ยขี้โกง
โอ้ย อ่ะ
แกยังแพ้เลยขนาดฉันโกง
งั้นแกก่อน
ก็ให้นางเริ่มก่อนแกให้นางเริ่มก่อนเออ
ฉันถ้าสำหรับฉันนะ
อืม
ฉันแอบคิดนะแล้วก็แอบมั่นใจนิดหน่อยว่าตัวเองอะเป็น
อืม
warm
อ่
เออ
เป็นแบบติดเหลืองติดส้มติดอิฐติดดินแดง
า ดีคือเป็นคนอยู่ง่ายกินง่าย
ใช่เป็น
เออส่วน
อืม
ฉันแอบเข้าข้างตัวเองละกันเพราะว่าฉันชอบ
อือหือ
ฉันขอเป็นสาว cool เออ
อ่าครูเป็นสีอ่าเขาแกเป็นครูใช่ไหม
เออฉันขอเป็น cool ละกัน
อ่าสำหรับฉันฉันรู้สึกว่าฉันเป็นครูเหมือนกันเพราะว่าฉันนะ undertone ผิวเป็นสีชมพูเออแล้วได
เออ เพราะฉะนั้นแล้วเราทุกคนไปดูกันเลยว่าสิ่งที่เราทายมาทั้งหมดถูกต้องหรือไม่ใช่หรือ
้ หรือผิดหมด
ใช่หรือมั่ว เพราะฉะนั้นแล้วไปกันเลย
ไปดูกันดีกว่าว่าทำอะไรบ้างนะจ๊ะ
คุณบรีสนี่เองจะมาทำ personal color ให้เราฉันพูดใกล้ได้อยู่ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้ว
เราไปกินกันเลยนะคะ
เลย
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา personal color กันนะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มแรกก็แนะนำตัวก่อนละกัน ชื่อ Beast นะคะ อันนี้ก็คือช่องทางติดต่อนะคะ Instagram กับ TikTok นะคะ
ตาเดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้นี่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 
พูดถึง personal color นะคะ ก็คิดว่ามีใครเคย test มาแล้วไหมคะ
ไม่เคย
ยังไม่เคยเลย โอเค มันก็คือเขาเรียกว่าวันนี้เหมือนเรามารู้ศาสตร์ของสีอะค่ะ มาหา undertone ของตัวเอง แล้วก็มาหาสีที่มันทำให้เราดู shine ที่สุด วันนี้ไม่ได้อยากให้แบบ พอเรามาเจอสีที่แบบ shine ที่สุดแล้วแบบจะอยู่กับสีนั้นก็ไม่ใช่บีก็จะมีวิธีการสมมติบางคนแบบสีที่ shine ที่สุดกลับเป็นสีที่เรารู้สึกไม่มั่นใจหรือไม่ชอบอย่างเงี้ย เราก็จะสอนวิธีการ mix and match กับสีที่เราชอบจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้มันแบบ ให้ตัวเรามันดูดีที่สุด มั่นใจที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนจะทำนะคะก็จะเรียนรู้ทฤษฎีต่างๆก่อนเลยนะคะ
เราใช้สีในการสื่อสารได้เหมือนกัน เห็นสีแดงรู้สึกยังไงบ้างคะ
เพิ่งหนีไป
<laughs>
แรงอ่ะ
ร้อน
เออ
เอ
แรงเซ็กซี
เอาใ
อ
่
ช่ สีส้มเนี่ยจะให้ถึงความแบบมิตรภาพความเป็นผู้หญิง ต่อมาสีเหลือง ที่เรารู้สึกแบบ comfortable ที่จะไปคุยด้วยมากที่สุดอาจจะเป็นคนใส่เสื้อผ้าสีเหลือง
เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวขอไปเรียนรู้ทฤษฎีสีต่างๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เริ่มทำ personal color กันเลยดีกว่าค่ะเจอกัน
เวลาหน้าเราปกติใช่ไหม แต่พอเวลาเราใส่สีทองเข้าไปแปลว่ามีความติดแดงเข้ามาด้วย แต่ถ้าเป็นสีเงินปุ๊บ เห็นไหม สว่างขึ้น
อือฮึ
ดูนะคะ
เย่ทุกคนนะเป็น cool tone นะครับส่วนเจ๊สองคนนั้นไปกินข้าวเดี๋ยวฉันคิดว่าพี่แซนเป็นครู ที่ทำบทแบบทดสอบตอนแรกอะฉันคิดว่าพี่แซนเป็นครู นางได้ครูใช่ไหมแต่ว่าฉันคิดว่านางอ่ะเป็นครูปลอม
ใช่ ครูปลอม
ใช่เพราะว่าผิวนางติดเหลืองนิดนึงส่วนพี่อบนี่ดูจาก
อ่า
ร่างแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็น
Cool tone เอ้ย warm tone
warm คิดว่าน่าจะ warm เลยใช่ครับ
A few moments later.
ทุกคนสรุปแล้วนะครับนะเป็น light summer เย่
Warm tone
สรุปว่านัดเป็น cool tone summer แล้วก็เป็นแบบ light นะครับ
เฮ้ย
แกคิดว่าแกเป็น warm แบบไหน
เป็น warm แบบ เป็น warm แบบ winter
ไม่ได้มีอะสปริงกับ autumn
พี่แซนนี่ข้าว
เออ
เงิน อันนี้เราปกตินะ เวลาเราใส่สีเงินเข้าไปลองดูที่สีทองหนึ่งสองสามปุ๊บ เห็นไหมจริงๆอ่ะพอเราเป็น warm tone อ่ะเราหนีความเหลืองไม่ได้อยู่แหละ
อืม
แต่ถ้าเกิดเรามีรอยที่หน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันจะชัด มันกระจายแสงใช่
มันจะนวล
มันจะนวลหมดเลย มันจะกระจายแสงที่ อันนี้คือ autumn สีที่เราชอบ
สีอะไร
อันนี้ autumn
สีที่ชอบกับสีที่ใช่มันคนละอันใช่ไหมหรือว่ายังไง
อ่ะสปริงค่ะ
คิดว่าน่าจะเป็นสปริงหมายถึงว่าสปริงน่าจะดูแบบว่า
เห็นไหมหน้าเขาสว่างเลยกับ
อืม
แบบสว่าง
สปริง
อันเนี้ย
กว่า
แล้วก็มีความ
อืมสปริง
อืมเออ
drop
สว่างกว่า
จริงเออ
เห็นไหมได้แสงที่หน้าได้ดี
อื ม ขออีกรอบ
อ่ะ
อืม
ลองดูอันนี้ถือ autumn ไปนะคะเดี๋ยวเอาสปริงไปวาง ปึ๊บ
คิดว่าออก
แต่ว่าในกล้องอะก็ชัดนะ
ใช่ไหม สปริงเลยนี่ใส่ได้แต่เสมอหน้านิดนึง สองสาม หน้าดูมีสีสันกว่าเมื่อกี้
อืม
ไปสปริงก็อันนี้เข้มเป็นนิดนึงไหม
เป็นพัง
อืม
เหมือนถ้าเป็น warm น่าจะเด่นกว่า
อืม
นี่ว่าอันนี้ได้
อยู่ไหมคะ Best color เลย best shade เลยก็คืออันนี้
อืม
warm spring ค่ะ แน่
ฮาดาม
<laughs> warm spring จะเหมาะสุดนะคะ เหมาะกับโอเห็นไหม
เออใช่
เทาเทา เทาแบบอมเทาเลยของโอบาต้องหยดน้ำตาลลงไป
อืม
อ่ะเช่นอันนี้ เนี่ยเห็นไหมหน้าเขาจะดู
อืม
glam ขึ้น เห็นปะ
อ่า
อืม
ว่าถ้าเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันดู soft ไปอ่ะเราเล่นสีประมาณเนี้ยได้มันก็จะดู
อืม
ขรึมขึ้น
ก็คือของโอบเป็น
Warm
Warm
warm spring ที่
Spring
spring
แบบว่าจริงๆก็คือสปริงแหละแต่ว่าเดี๋ยวไปเลือก light warm bright แต่ว่า warm แบบ warm ก็จะเป็นแบบอะไรที่แบบเข้าที่สุดกลมที่สุด
แกได้ warm นี่
ฉัน cool ค่ะ
อ๋อคิดว่านางอ่ะเป็นครูปลอม
แต่ข้อมือฉันสีม่วงนะคะ
เธอว่าพี่อบไทย
คือตอนนี้ทุกคนกล่าวหาฉันว่า cool ปลอม
พี่อบไทย
อ่ะเรา
ไม่ ติด
มาดูกัน
เออเดี๋ยวลองดู
อ่ะเรามาดูกันดีกว่าอ่ะ
มาใส่กัน ปึ๊บ
แม่ชี
เริ่มแรกเลยเดี๋ยวเราจะเทียบกับสีเงินให้ดูกับใส่ทองหนึ่งสองสามปึ๊บ
ชมพู
เอ้ยเอ้ย
ถ้าเกิดเราเป็น warm เราจะหนีเหลืองไม่ได้สองสามปึ๊บ อันไหนดูสว่างกว่า
ทำไมสีเงินดูสว่างกว่า
ยากอะ แอบยากนะเนี่ย
แอบยากแล้วเนี่ยแอบยาก
แอบยากนะแก
สีทองอันนี้
อืม
ทำปึ๊บ เหมือนบางคนนะผิวอาจจะแบบว่าอาจจะต้องใช้ เวลาในการ
สังเกตนิดนึงใช่ไหมคะ
ค่อยๆใช่ค่อยๆละเมียดดู ดูยากจริงรู้สึกว่าทองจะสวยกว่าทองจะใสขึ้น
คือบอกว่าแกเป็น
ฉันว่าฉันเป็น
มาก
neutral
neutral นะแต่ฉันอคติกับสีทองไง เอาล่ะทุกคน range ผิวของแซนมันกว้างมากนะคะ มันดูยาก เดี๋ยวแซนขออนุญาตเร่งคลิปนะคะทุกคนแล้วก็เม้นมานะคะว่า แซนเป็น undertone อะไร warm tone หรือว่า cool tone ห้ามดูเฉลยนะคะทุกคนเม้นมาก่อนที่จะจบคลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูเฉลยท้ายคลิปกันว่าสรุปแล้วจริงๆแล้ว undertone ผิวของแซนอะเป็น warm tone หรือว่าเป็น cool tone
ดันกระโดดไปใส่บางสีของ cool tone ได้
เทียบกับผ้าอย่างเงี้ยมันต้องค่อยๆใช้เวลาในการปรับเลนตา ก็แอบยากแต่ว่าก็ดีเพราะว่าจะได้รู้สีที่ใส่อยู่ว่าอันไหนเราเข้าใจถูกเข้าใจผิดอันนี้
แต่ทีนี้เรารู้สึกว่าน่าจะไปทาง warm tone นะคะหรือจะเข้มหรือสีอ่อนหรือความตุ่นประมาณไหนที่เข้ากับเรา
ค่ะ
แนวเดาอาจจะเป็น
สปริงหรือเปล่า
ใช่ถามว่าเมื่อกี้มีความใสเข้มได้มากกว่าอบใสคือโดนเข้มแล้วหน้าไม่ได้ drop ชัดเจนขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นสีของแบบ winter เลย
สว่างกว่าแต่ว่ากระจายแสงไม่ดีกว่าเพราะฉะนั้นแล้วออดออด
อ่ะอันนี้ autumn spring ค่อยมีอะไรให้สังเกตได้เลย
มีรอยอันนี้
ใต้ตาก็ไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยอ่ะอันไหนเด่นกว่ากันอันนี้สปริงนะคะ อันนี้ autumn
สปริงเหมือนรอยจะเด่นกว่า
ถูก
อันเมื่อกี้ทำให้รอยอ่ะ
ชัดขึ้น
ชัดขึ้น
ก่อน นี่เวลาเราใส่สปริงเข้าไปปึ๊บใส่ autumn เข้าไป
ลองดูนะไอ้ที่มันเป็น
autumn หน้าสว่างกว่าเห็นไหมคะเห็นไหมคะ
อืม ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เวลาเขาใส่ autumn จะขึ้นกว่า
ผลออกมาแล้วนะคะก็คือฉันเป็น warm แบบ autumn
Autumn เฉดไหนนะคะเฉดแรกเลยจะเป็น soft autumn ก็จะเป็นแบบอ่อนๆอุ้ยแต่สวยอะต่อมานะคะก็จะเป็น warm autumn อันนี้ warm พี่แซนน่าจะเป็นคนที่ range ผิวกว้าง ใส่ได้เกือบจะแบบทุกเฉด
อืม
ต่อไปเป็น dark autumn dark autumn เนี่ยจะเป็นความแบบหยดดำ autumn เลยฟึบ อันนี้จะ drop ไปหน่อย
ใส่ได้นะ
ใส่ได้คือ range ผิวเขากว้างไงทีนี้เราจะมาหาระหว่าง soft กับ warm อันไหนคือ best ปุ๊บดูสว่างขึ้นเห็นไหม soft 1 2 3ปึ๊บ
วาย soft สว่างมาก
soft แบบสว่างเลยหน้าเด่นกว่าผ้าเลยอะไรเงี้ย
สรุปนะคะฉันเป็นสาว warm tone หรือดูเป็น autumn เฉดสีเป็น soft เพราะว่ามันจะช่วยทำให้แบบ กระจายแสงบนหน้าเนี่ยได้ดีกว่า อันนี้ฉันพิจารณาจากรอยสิวเม็ดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่งตัวให้อย่ากลบจุดเด่น เน้นจุดด้อยนะคะ ผิวแซนอะจะมีติด neutral ด้วย พี่บีสบอกมา เพราะฉะนั้นแล้วบางคนมันก็จะมีติ่งของความ บางคนเป็น warm แต่ว่าอาจจะมีความติดติ่ง cool ได้ บางคนเป็น warm แต่ว่ามีติดติ่ง neutral ได้ก็แล้วแต่ range ผิวของแต่ละคน
ชมพู เครื่องสำอางมันลอยมาจากหน้าเห็นไหมคะ
อืม
อ่ะแต่ถ้าเทียบกับเราแต่งสีส้ม เห็นไหมมันไปกับหน้าของเราเห็นไหมคะ
นี่ ไหน
แบบโทนน้ำตาล
ฉันว่าฉันต้องซื้อเครื่องสำอางใหม่ว่ะ
ก็มีคนเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็เป็นโทนแบบอันนี้จะน้ำตาลเข้ม
อุ้ย เรามาเล่นหน้าแก้มกันดีกว่า
เห็นไหม
แบบเนี่ยเห็นไหมมันจะมีแบบความส้มพีชหน่อย อันนี้จะเป็นชมพูเลยนี่ดู
อันนี้คือจะไปกับหน้ามากกว่า คือจะเข้าจากหลัง นี่คือจุดใหญ่ รู้ <laughs> สึกมันลบไปไหม ถ้าเป็นกลาง โอเค หน้ายังดูเด็กเลย
นี่แหละ
เล็กจะดูแบบ baby face อะดูถ้าเทียบกัน ดูไม่ลกเท่าอันเมื่อกี้นะคะ อันนี้ลกไป
แต่ว่าถ้าหน้าปัดอะ
อันนี้ว่าลกมาก
จับเดินมันเดิน
เอ้ย
ดูลกไป
แต่ใหญ่สวยกว่า
ใช่
โอเคค่ะทุกคนวันนี้เนี่ยเราก็ได้เคล็ดลับการเลือกสีสันต่างๆผสมลายผ้ากับคุณบีสเรียบร้อยแล้วนะคะ
มีสปริงหนึ่งท่านนะคะ ก็คืออบใช่ไหม สปริงเนี่ยก็จะเหมาะกับแบบเป็นบุคลิกที่แบบสดใสและเริงต้องการที่จะดูเด็กเหมาะกับสีแบบโทนอุ่นๆ สว่างสดใสนะคะ ต่อมา autumn นะคะ ก็จะมีความเป็นแบบธรรมชาติ ดูสุขุม ดูเป็นผู้ใหญ่ เหมาะกับโทนอุ่นๆ เข้มๆ แนว earth tone นะคะ summer หนึ่งท่านนะคะ summer ก็จะแบบเป็นคนที่ดูนุ่มนวล ใจเย็น ดูสบายๆนะคะ เหมาะกับแบบ <laughs> เป็นคนดูอ่อนโยน ดูน่าทะนุถนอมเหมาะกับสีโทนเย็นๆที่เป็นพาสเทลเนาะ
แกอย่าเอาผมขึ้นสิมันตลกมัน
ไฟโทมัสอะ
เหมือนพระอาทิตย์
พี่ใจเหมือนพระอาทิตย์อ่ะพระอาทิตย์ในไอเนี้ย
เหมือนพระอาทิตย์ เฮ้ยครับบี้
เททับบี้
ก็จบไปแล้วนะคะกับการทำ personal color ของเราทั้ง3คนวันนี้ ซึ่งมีทายถูกอยู่2คนก็คือ ยายอบกับยายนัทที่ทายว่าตัวเองเป็น warm แล้วก็เป็น cool แต่ว่าฉันทายผิด ฉันนั่นเป็นสาว warm tone
เออ
แต่อยากจะเป็นครู
แต่อยากจะเป็นครูแล้วเกิด
คือ
คุณครูครับ
ไม่แต่แกพูดแล้วว่าแกแอบเข้าข้างตัวเองนิดนึง
เออใช่ใช่ใช่
ขอเชิญคำพูดมาเดี่ยวขึ้นมาแต่งทำไมโตอินอ่ะนั่นหน้าเหมือนงัวเออ
หน้าเหมือนงัว คือฉันน่ะก็พูดตอนคลิป
งัวน้อย
อ่าไม่ได้
แล้วว่าเออฉันน่ะแอบเข้าข้างตัวเองนิดนึงเพราะว่าฉันน่ะชอบ cool tone แต่ว่าจริงๆเราฉันเป็น
อืม
warm tone soft autumn
อืม
อือหือ
แกเป็น
ฉันเป็น warm tone โทน warm spring warm แล้ว warm อีก
แกเป็น
ฉันเป็น cool tone
Light Summer
ค่ะ
เอาล่ะทุกคนวันนี้ก็ได้อะไรหลายอย่างมาก แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าใครอยากจะทำ personal color นี้นะคะ ก็ contact
ได้เดี๋ยวขึ้นให้
ตรึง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 
ก็ไปลองดูเพราะว่าแซนเชื่อว่ามันจะเป็น trick ในการเลือกเสื้อผ้า
ทั้งแบบทั้งเครื่องประดับเสื้อผ้า เครื่องสำอาง สีผม หรือว่าอะไรต่างๆ ที่แบบจะเอามาใส่ในตัวอะไรเงี้ย
ใช่เพราะว่า
เป็นไกด์ได้หมด
ทุกวันนี้เราใช้ชีวิตแบบมีสีสันไม่ใช่สีขาวดำดังนั้นเราก็ต้องทำ personal color กัน
ตอนวันนี้เราสามคนต้องไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้า เราจะมาทำอะไรอีกก็ รอดูเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้พวกเรา
กด Super Thanks ให้ด้วย
ด้วยนะคะ เออ Super Thanks ได้อยู่
ส่งสติกเกอร์มาด้วย ส่งสติกเกอร์มาด้วยส่งเร็วๆ
กด Super Thanks ให้ด้วย
กดหรือยัง กดเร็วๆกดเร็วๆกดเร็วๆแกเอาไอ้สีของตัวเองมาดิไอ้ที่มันเป็นชาร์จอะ
ตรึงตรึง
อ๋อโอเค
งั้นวันนี้ไปแล้วครับ
ถ้าทำ personal color ห้ามทำแบบนี้
ไม่จบเหรอยังไม่จบเหรอ